เสียงอยู่ เรียกมาเพื่อจะ อุ้ย
บายแล้ว
ไลฟ์แล้วเหรอคะ
ไลฟ์แล้วเหรอตาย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 
โอ้ย นี่น่ากินป่ะวะ
ห้ามเมาเลยสิ่งไร้สาระ
เมื่อกี้กำลังนินทาชาวบ้านอยู่เลย
กำลังมันพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำเป็นข้าวมาใหม่ทำเป็นข้าวมาใหม่ พิซซ่าคาเฟ่โฉมใหม่สีขาวครับ เมนูแนะนำขนมปังคาลามารีนอกนี่นั่น เข้าไปเลยดีกว่ามา เอ้ย ขอบคุณครับน้อง
อะไรเลยเรียบร้อยไม่ใช่มาบอกว่าเล่นตัว
นี่อันนี้คือพิซซ่าป่ะฮะ เอาแค่สลัด
ล็อกเก็ตสลัดของครู กูสั่งหมายถึงว่ากินด้วยกัน
ชอบไงที่บอกว่า
นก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 
ไม่สนใจอะไรเลย
นกนก
อะไร
มาแนะนำพิซซ่าก่อนดิ
อุ้ยนี่กำลังทำบาร์บีคิวอยู่บาร์บีคิวเนื้อวากิวให้นี่ไง
มา บาร์บีคิวอะไรวะ ไหนอ่ะ
นี่เนื้อวากิวนะจ๊ะที่นี่แบบว่าชื่อบาร์บีคิวอ่ะดูธรรมดาแต่ว่าเราใช้เนื้อวากิวกินดูแล้วมันก็จะรู้แล้วว่า
โอ้โหน่ากินมากๆเพื่อนขอกินนี่หน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวไปแนะนำอาหารแป๊บนึง
สุดยอดไม่ใช่มาแนะนำพิซซ่าก่อนหรือเปล่า
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
มันมาแนะนำก่อนดิ
ได้ขอเวลา1 นาทีจริงๆนี่เราย่างเองอ่ะประกอบร่างหน่อยไม่ได้ของวูดดี้นะเพื่อนต้องทำให้กินเอง
ทำไมวะ มาเร็วเพื่อนแม่รออยู่แม่รออยู่
นะคะ โอเคโอเคเฮ้ยทำต่อเลยมาทำต่อเลย
มาเร็วๆ
โอเค
มันเป็นหน้าไข่หรือว่าหน้าอะไรอ่ะ
พิซซ่าไข่ดาว พิซซ่าไข่ดาวโอเต้ซอส
ซอเฉยเลย
อะไรเนี่ย
ไว้ ตายแล้วออกเสือ
อ่ะ
คุณคะ
เข้าเลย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 เร็ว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 
โอเค
คุณคะอันนี้แนะอะไรแนะนำหน่อยพิซซ่า
แนะนำพิซซ่าไข่ดาวมันก็คือเกิดจากอยากกินพวก breakfast เราก็เอามีขนมปังแล้วใส่ไข่ไปดีไม่ใส่แฮมใส่อะไรด้วยใส่แฮมใส่เบคอน
ก็ใส่สิ
ใส่
ใส่สิ
มี
เลย
เออ
ใส่
ควรใส่นะ
ใส่ได้
แฮมใส่เบคอนด้วยอย่าง
เบคอน
ว้า
งี้
วว้าว
นะคะ
พิซซ่าของคุณมีความเด่นยังไงกว่าพิซซ่าร้านอื่น
ก็เก๋อะ
เอาพิซซ่าแป้ง
คะ
นี่มันบางกว่าเครป
บางอีดอกแบบ
ไม่ดอกใส่คนดูค่ะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ
เซนเซอร์
บางมากค่ะบางอีดอก
แป้งบางมากเมื่อก่อนเนี่ย
ต้องถามว่าบางขนาดไหนบางขนาดไหนบางอีดอกบางอีดอก
บางมากบางยิ่งกว่าเวสเปอร์อีกค่ะ คือบางมากเมื่อก่อนเป็นเมียคนขายโรตีไง เมื่อก่อนเนี่ยใช้ตี
เป็นแขกเหรอ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เคยมีผัวแขกเหรอคะ
ใช่มีผัวแขกมาก่อนก็เลยแบบว่าอยากเปิด
จะอ้วนไหมคะพิซซ่าร้านคุณเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่อ้วนไม่อ้วนกะละแม Healthy Mary กินยังไงก็ไม่อ้วนค่ะ
อีดอกกินยังไงก็ไม่
นี่
อ๋อ
อ้วนหา
แล้วก็
มันมีไข่ขาวด้วย
เลยล่ะเนี่ย
โอ
นี่
อ่ะ
้ยนี่
โอ้ไข่ขาวมีโปรตีน
เออ
ทำไมมึงใส่ไข่ขาววะนกว่ามัน
ชีส
ก็แบบว่าเป็นโปรตีนไงคะ
คือ อืม
อ๋อไม่คุ้นเคยหรอคะโปรตีนนะคะ
อ่ะต่อดีต่อดี
ก็นี่ก็เป็น
อัน นี้ทำไข่เยอะมากๆค่ะ
ไข่เยิ้มสิทำไข่เยิ้
โอ้
ม
โอ้ กินแบบนี้ โอ้
อุ้ยปรุงหน่อยใส่ใส่
โอ้ย
ขอตักไข่แดงมาราด
ทาบาสโก้ใส่ทาบา
จัดไปค่ะ
หน่อย
น่า
สโก้
ใส่ทาบาสโก้ซอสพริก
กินมากนก
มีความตื่นเต้นกับไข่แดง
โอ้โห
มึงเอานกมึงเอาพิซซ่ามาที่เดียวเหรอ
ขอขโมยนิดนึง
ก็พิซซ่าที่เดียวเพราะว่ากูอยากจะ present อย่างอื่นเป็นกุ้งกระเทียม
อ่ะ อันนี้คืออะไรนี่
อีดอกกุ้งกระเทียมนี่
คืออะไร มาอีกแล้ว
กุ้งกระเทียมยังไง
นี่
อ่ะว่ามา
อ๋อ
แล้วเวลากินกินยังไง
ยังไงกินยังไง
ก็กินยังไงก็จุ่มลงไปเลยอย่างนี้
ขนมปังแล้วก็กินกับกุ้ง
อันนี้ตอนนี้ได้สูตรนี้มาตอนมีผัวสเปน เขาเรียกว่าการชิมแต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่เน้นนึงฮอนสตาร์เนี่ย
คอน
ตัวใหญ่นิดนึ
รอน
ง
เข้าไป
นะคะ
อ๋อ
อันนี้
เป็นกุ้งดาราหนังโป๊เหรอคะ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้หมดแล้ว
มึงแดกหมดแล้วอันนี้เป็นเขาเรียก seafood rice อันนี้ได้สมัยได้ผัวเป็นโปรตุเกส
อันนี้
โอ้
เดี๋ยวคุณนกคะคุณยังไม่เป็นเอกตายอีกเหรอคะ เพราะคุณได้หัวทั่วโลกมาขนาดนี้
อันนี้เนี่ย
ในญี่ปุ่น
อันนี้
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้สลับ
rocket salad อันนี้ได้มาตอนที่ได้ผัวญี่ปุ่น ได้ไข่เขามา
ทำไมไข่ญี่ปุ่นมันเล็กจังอะคะ
ใช่ แต่มันหลายฟองนะ
มาชิมนี่กันดีกว่า
เนี่ยนะค่ะมาชิมเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะคุณ
คุณผ่านหน้าคุณแสบไปหมดแล้วโบท็อกฟิลเลอร์ไหลรวมกันเลยเนี่ย โอ้ย
คุณอย่าไหลรวมกันสิคะ
ไหลรวมกันไหลรวม
นก
เอานี่กัน
มันวิธีกินมันกินยังไงวะ
อ๋อก็กินอย่างนี้เลยเอาเข้าปากไม่เคยแดกเหรอ
ตักเข้าปากค่ะ
รู้แล้ว
อ๋อโอเคนี่ต้องสุภาพมากป่ะ
แต่ว่า
ต้องสุภาพมากบ้านลืมตัว
มึงไม่ต้องสุภาพหรอกเพราะมึงอีดอก
อ๋อเหรอ
เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัว
ไปแล้ว
อ๋อเป็นตัวของตัวเองจะบอกก็เรียบร้อยมากเลยเป็นตัวของตัวเอง
เอง ยังไงต่อยังไงต่อ
เฮ้ยอีดอกนี่ท้องเหรอคะทำคลอดให้ป๊อกหน่อย
อะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้มันพุงมันใหญ่มาก
มีการโชว์ท้องตัวเองในป๊อกมาก
ขึ้นขายอย่างเลยค่ะขึ้นขายอย่างนี่นะคะนี่ไม่ได้แดกอาหารร้านนี้แล้วอ้วนอย่างนี้นะคะนี่เขาเพิ่งมานะคะไม่ใช่ความผิดของดิฉันนะคะ
เลยอ่ะ มาเราจะกินแล้วของเรา
นะ
เขา
นี่
คะ
แดกหัวรัสเซียไปค่ะ
แ
เขาท้องอยู่
กะรอแป๊บหนึ่
อุ้ยแกะไม่ออก
ง
ทอดร้านนี้อร่อยมาก
อุ้ย
ปีกไก่ทอดอร่อย
นะคะ
ใช่ปีกไก่ทอดคารามาลี
มากปีกไก่ทอดชอบมาก
ดิ่ฉันข้าวหมูอบก็อร่อยมากซึ่งเป็นสูตรแม่ซึ่งดีมาก
นะคะ สูตรแม
อ่ร่อยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ชีส
ตาย
น่ากินมาก
พิซซ่าอร่อยมาก
เฮ้ยยังไม่ได้กินเลยกำลังจะเข้าปาก
นะ
อร่อยมากอ่ะ
ได้กินแล้วก็ชื่นใจจริง
พอมันเป็นไข่อ่ะนี่ให้ดูให้ มันต้องมีไข่ว่ะ
มันต้องมีไข่แล้วแต่
เนี่ย
อร่อยมาก
นะโอ้
เนี่ย
ชิมสิ
จุ่มไข่
ไม่ต้องเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เข้าไปนะ
เราต้องตักไข่แดงมาราดอ่ะ
อุ้ยตาย
เฮ้ย
ใช่ใช่
สูตรนี้ไม่เคยรู้มาก่อนมัน work ว่ะ
ไม่เคย เห็นไหมล่ะ
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เนี่ยเพราะว่ามาร้านทุกวันก็เช้าก็อยากกินไงต่อไข่ใส่ไปก็อร่อยเลยเนาะทำไม
อร่อยว่ะอร่อยว่ะ เฮ้ยใส่ไข่แล้ว work อ่ะนก
จริงทำไมไม่มีใครเขาคิดกันวะแค่ตอกไข่ห่าเนี่ย กกไข่กันอยู่ได้ก็ตอกลงไป
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อันนี้คือจากหัวสเปน
ต้องใส่ทาบาสโก้ด้วยนะ
โอ้โห
ใช่อันนี้
โอ๊ตใส่หน่อยดิ
ตอนมีผัวตอนเช้าคือแบบขึ้นมาล้างหน้าไก่ก็
แมวไหมแมว
แล้วก็อยากจะกินพิซซ่าหน้าไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกว่าจะ พูดจาสุภาพไงคะคุณ ดิฉันขอลองกุ้งกระเทียมหน่อยนะคะ
กุ้งกระเทียมค่ะ นี่ตะกี้เนี่ย seafood rice เนี่ยค่ะใส่ข้าวกล้องให้ด้วยนะ เราไม่ต้องแบบเรา adapt เรารู้ว่าเพื่อน
อร่อยมากอ่ะ
เป็นพวก healthy
ดีงาม
เราก็ใส่ข้าวกล้อง
เอาคุณคะดิฉันจะกินกุ้งกระเทียมแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิ
กุ้งเขาตัวใหญ่มากนะคะ
healthy Mary
ไม่ใช่กุ้งแห้งที่เอามาแช่น้ำแล้วบวมขึ้นมาไม่ใช่นะคะ
ไม่ มี
พอนสตาร์
แนะนำว่า พิซซ่าหน้านี่เขาเรียกว่าหน้าอะไรเนาะ
หน้าพิซซ่าหน้าไข่ดาว breakfast พิซซ่า
อ่ะ breakfast พิซซ่าแล้วต้องใส่เทบาสโก้ด้วย
ใส่ทาบาส
ใช่
เออผมก็ใส่
โก้ด้วยมันถึงจะแซ่บ
อร่อย
กินกับทาบาสโก้จริงๆเรามีพริกสูตรของเราด้วยอ่ะพริกสูตรเราที่ไหนพริกไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะคะอันนี้พริกศิครินทร์เองค่ะ
อร่อยมาก
กะหรี่
ไม่ได้หนีฮะ
เป็นพริกกะหรี่เหรอคะ
พริกกะเหรี่ยงแหม กูจะพูดอยู่พอดีเลย
เอากูขอโทษ กูขอโทษกูไม่รู้
เริ่มใหม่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 
โอเคโอเค
เนี่ยเกลียด
คิดซะว่าเขาไม่ได้ยิน
การเป็นเพื่อนกันมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เอากูขอโทษกูขอโทษ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มันรู้สคริปต์อันนี้ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะคะ
เป็นอะไรคะ
อะไรคะ
มันคือพริกกะหรี่ค่ะ ให้คุณพูดนิดนึง อยากได้ซีน
เล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
กูแนะนำว่ามึงอ่ะเอาเนี่ยแล้วก็สั่งให้เขาสั่งผ่าน LINE MAN อ่ะ ว่าเดี๋ยวนี้กูสั่ง LINE MAN นะ
ใช่เพราะว่าต้องเอาเมนูไปผูกใช่ไหมแล้วก็เข้าไปดูเอาเองเดี๋ยว
ของมึงได้จากไลน์แมนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวมาที่
คะ
ถูกกันยัง
สั่งกินจาก็ได้นะ
อุ้ยถ้าได้กับ LINE MAN เนี่ยนะกูคงรวยมากเลย
มี LINE MAN มีกินจ้ะจริงๆกูว่ามึงไม่ต้องรอให้ลูกค้าเข้าร้านหรอกสามารถแบบว่า deliver พิซซ่าได้
ใช่เพราะว่า
แต่ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า
แล้วพอไปถึงเขาให้เขาไปละเลงไข่แดง
โอ้ยทัน
พี่ใส่
ตอนนี้เป็น
เขาเลย
เบอร์
ญาติกระดังพันกร
ทำไมอ่ะ
พันมือเหรอ
มีพันกรมีมือเยอะ คือทำได้อยู่แล้ว
ใส่เบอร์สิใส่เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้สิ
เบอร์
คนต้องถามแน่เลยอ่ะ
เบอร์มาทางนี้นะคะ
ไม่เดี๋ยวเราก็
เบอร์
02ค่ะ 9366565 ค่ะ
เดี๋ยวกูไปแปะในที่ร้าน
แปะให้ด้วยแปะให้ด้วย
ได้
โอ้ยรักมากเลยมีเดี๋ยวมีบาร์บีคิวเนื้อวากิวชื่อธรรมดาแต่รสชาติธรรมดา
แล้วมีอะไรอีกคะสั่งไปเยอะมากเลยนะคะ สปาเกตตี้อ่ะ
เอามาเลยเนี่ย
ไม่ธรรมดาสบายสบายเดี๋ยวกูทำ
กุ้งกระเทียม
ไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวกูบอกให้เด็กทำก่อน
พอนซาเป็นไงฮะ
มันเป็น
มามา
ถึงแม้มันจะเปลี่ยนโฉมร้านมันแต่มันก็ยังพูดจาหนวกหูเนาะ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันได้คอนเซ็ปต์เดิม
เหมือนเดิม เหมือนแบบมันโวยวายตลอดเวลากูหนวกหูอะบางทีอยู่กับมัน
เฮ้ยทำไมร้านมันสงบขนาดนี้วะ
เนี่ยมันไป
ก็แม่ครัวไปแล้วไงแม่ครัวไปแล้วไง
แล้วเงียบแล้วเห็นป่ะ
ร้านแม่งสงบมากเลยอ่ะ
เนี่ย พอมันเดินออกไปจากร้านแล้วมันก็เงียบเลยร้านมัน
เมื่อกี้แม่งแบบว่าเอ๊ะ
หนวกหูมากกูปวดหูมาก
นึกว่ากินอาหารอยู่ข้างทางเมื่อกี้เนี่ย
เออจริงๆร้านเขาก็ดูดีอยู่แล้ว
ก็คิดดูตอนที่มันไปลาวไปที่
หลวงพระบาง
หลวงพระบางนั่นแหละไปกับส้มงาปรากฏว่าทางยูเนสโกอ่ะขอใบคืนเลยจากมรดกโลกอ่ะจากยูเนสโกเพราะจากลาวว่า
ถอนใบ
เพราะว่าพวกนี้ไปพูดจาหนวกหูมากทำให้เมืองมรดกโลกอย่างหลวงพระบางต้องคืนใบ
อีห่าเดี๋ยวเขานึกว่าเรื่องจริง
พูดเล่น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 
เหลืออีก3อย่าง
นกอะไรอีกมาเร็ว
ของทิพย์แล้วก็แกะด้วย
นี่นกยังไม่เข้าห้องนะนกคุยแต่คนเดียว
นี่ เวลามึงเดินขึ้นเดินมานี่
สปาเกตตี้หมึกดำอ่ะ
มึงติดไวเลสด้วยป่ะมึงเสียงมึงดังมากขนาดนี้
เออหมึกดำ ไม่ ได้กูชนะทัวร์จีนมีอย่างลืมนะ
ไม่ได้เหรอเจอทัวร์จีนแล้วเป็นไงนะเจอทัวร์จีนเจอทัวร์จีนเป็นไง
ถูไปไหน ฮะ จูทัวร์จีนบอก
ใช่ใช่ใช่
โดนมาแล้วโดนมาแล้ว
ยังไงทัวร์จีนทำอะไรใส่มึงนะ
ทัวร์จีนหันมา
ทำทัวร์จีนหันมา ไปไหนนี่แบบทัวร์จีน
ปกติ เราจะหนวกหูทัวร์จีน
ใช่
อ๋อ
ทุกวันนี้ทัวร์จีนหนวกหูอีนก
เอาใหม่ทัวร์จีนเดินเข้ามาหามึงแล้วไหม
อ้าวทักแบบจีนก่อนสิเอาคุยกัน
อ่ะ 你好你好你好吃饭了你好吃饭了
หานี่เอามา ก่อนเลยค่ะ ชนะหมด
นี่ตั้งแต่มึงทาร้านสีขาวนี่กูว่าดีนะ
ไป ใช่ไม่เป็นซ่องแล้ว
เพราะตอนแรกสีดำแล้วมันจะดูเป็นเหมือนซ่องเหมือนซ่อง
เหมือนซ่อง
กูบอกตรงๆเลยเหมือนซ่อง
ใช่เมื่อก่อนนะคนก็จะมาเสพ
แต่เราก็มาอุดหนุนมันยังจังเลยนะ
สมัยก่อนโคมไฟที่ของมึงเนี่ย
ดูคุ้นเคย
มันย้อยลงมาถึงนี่เลย
ใช่มันต่ำมากต่ำเตี้ยลี
ใช่หัวชนตลอด
ทำอะไรนะ
ต่ำเตี้ยลีหมา
เรียอะไร
ริมหม
เรีย
เมนูต่อไปไหมอ่ะ
า
เร็วเมนูต่อไปเร็วเดี๋ยว
เอาเมนูต่อไป
เร็ว
ขาดตอน
เฮ้ยตับบดมันใส่ไว้เต็มตู้เลยว่ะ
เออใครอยากกินตับบดอยากกินเห็ด
มีตับบดเห็ดบด
ของนกเนี่ยตับบดดัง
อ๋อ
ไปดูดิไปดูดิ
แล้วก็มีนี่
ป๊อก
ขอโทษขอโทษ
ด้วย
ป๊อกไปดูดิ
มีนี่ด้วย
ขอโทษขอโทษ
งาดำงาดำ
ตับบท
น้องตาบอดพี่ตาบอดมีไหมอยากกิน
ก
เอาสิเอาสิ
ูถือไปหัวเราะไปคนมึนหัวละ
นี่ไงเอามากินกับขนมปัง
ร้านน้องเขาตาบอดนะ
เขาตับบดไหนฮะ
แล้ว
นี่ peanut
อ่า
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
butter
ขอขนมปังปิ้งเพิ่มด้วยค่ะ
น้องปิ้งเพิ่มครับ
เฮ้ย
ก็
พิซซ่า work เนี่ย
ดีมากที่ใส่ไข่เนาะ
ต้องใส่ทาบาสโก้นะ
This is probably like one of the best pizza, I mean, this taste I've had with eggs.
You have to put in Tabasco.
I know, it's really good. คือมันแตกใส่พิซซ่าแล้วอร่อยอ่ะ
พี่กะหรี่
อะไรนะ
พริกกะหรี่เอ้ยพริกกะเหรี่ยง
พี่กะหรี่
ใส่พริกกะหรี่
ขอบคุณครับ
อะไรตับบด
นี่เอาขนมปังนี้ไปก่อนโอเค
อ่ะ
นี่เรามีแล้ว
ตับบดนี่ทำมาจากไก่
แล้วขาวๆข้างบนทำไงตาออก
ไม่เป็นไรได้
ตักออก
กินได้เลยเนาะ
มันก็เป็นแบบ
มันคือมันไก่ใช่ไหม
เออ
เนี่ยแล้วก็ตัก
มันคือเนยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือมันไก่ที่เป็นไข่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เย็ด อ๋อเหรอ
พูดจาดีๆโอ๊ย
ขอโทษขอโทษยืด
แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่
นะครับขอโทษครับแม่สวยขอโทษนะครับ
ไม่เอานะ
งั้นไม่ทันแล้วล่ะเพราะเมื่อกี้ไปหลายดอกมากแล้วอะแม่
ตอนนี้นะกำลังแบบมีปัญหาเพราะ
อ๋อมันคือเนยเหรอครับ
ว่าบางทีในไลฟ์มันพูดจาอย่างเงี้ยแล้วผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่า ลูกฉันดูอยู่นะ
รักไหมรักไหมอย่าพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
ขนมปังเขากรอบเนอะ
เออ
หนูใส่ขนมปังจะใส่สารแคแรกหรือเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
กรอบขนาดเนี้ย
กรอบมาก
กรอบเหมือนลูกชิ้นทอดเลยอ่ะ
ที่เนี่ยมีแต่สารกันบูดร้านเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ใส่มันไม่ใส่โว้ย
ไม่ได้นะไม่ได้
พูดเล่นไม่ใส่
ไม่มี
มันไม่ใส่แล้วก็อันนี้เขาก็ดีนะ almond butter peanut butter วันนี้ดิฉันจะมาซื้อเพิ่มนะคะบ้านดิฉันหมดแล้ว
มันอร่อยมาก คือด้วย อัลมอนด์ มากิน almond butter หมดแล้ว
อัลมอนด์อัลมอนด์
almond butter เนาะ
เอ็กยูกินอีกไหมอ่ะพิซซ่า
แบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ
เอาเนี่ย
เห็นปะ
ป๊อกเวลากูพูดมึงก็แพลงมาให้ดูหน่อย
ได้ได้ได้
เออเนาะ
อ๋ออ่านคอมเมนต์อยู่เขาบอกเขาเวียนหัว
อ๋อ อะไรนะ
ก็เวียนหัว
เขาเวียนหัวมึงไงอีป๊อก
ก็ใช่ไงก็
เขาได้ยินเสียงพี่นกเปล่า
มึงสวิง
มัน
เขาได้ยิน
เหรอ
ไม่
ตลกมันตลกไงกูหัวเราะ
เสียงพี่นก
ไม่ใช่เวลามึงถ่ายอย่างนี้มึงถ่ายอย่างนี้
ด้วยไง
เนี่ย
ไม่ใช่กูหัวเราะด้วย
กูไม่รู้ว่ามึงเดินถืออะไรของมึงอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วกูบอกไอ้เหี้ยมึง
กูก็แบบฮาไง
ฮ่าฮ่าฮ่าด้วย
พยายาม มึงพยายามเห็นใจคนที่เขาอยู่ในร้านมึงต้องถืออย่างนี้เวลามึงถือแต่เนี่ยป๊อก
ขอโทษนะ
นะ
เวลาถือไงแล้วก็มือหนึ่งเล่นโทรศัพท์โทษนะโอ๊ย
ไม่ได้เล่นเมื่อกี้กูหัวเราะ
นะ
ไม่ปกติเวลาป๊อกเขาถ่ายใช่ป่ะ
อ๋อ
เขาก็จะแบบเล่นไปด้วยแล้วเขาก็ โอ้โหโทษ
เดี๋ยวเวียนหัวอีกเอาคุณคะคุณไปกดเลยแล้วคะเนี่ย
เออ
โอเคอ่ะ
โอเคป่ะ
ได้ อ่ะดูหน้าป๊อกไปก่อน
ต่อ
ค่ะ ดูสิร้านเงียบสงบเลยพออีนกไม่อยู่อ่ะคุณคะ
อืมน่ากินมาก
ปาดตับบด ขอให้ปาดหนาๆนะคะเราอย่าไปหวงเราอย่าไปแบบ
นี่ไงนี่ไง นี่
จริงเวลากินตับบดอ่ะเราต้องให้หนาๆนิดนึงอย่าไปบางบางแล้วมันไม่ได้เนื้อได้หนังอะไรเรากินตามฐานะค่ะ
งานหนาต้องมา
ฐานะร่ำรวย
กูว่ากูรวยมากอ่ะ
แดกเลยค่ะ ค่ะโค้ชไปไหนล่ะคะโค้ชที่คุมอาหารมึงอะค่ะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไปแล้วนะคะ
เขามาดูไลฟ์
กลับบ้านไปพร้อมกับคีนัว
ค่ะที่มึงไม่ยอมแดกเขานะคะ
แล้วก็ ไก่ย่างที่กินไม่ลงแล้วอยากอ้วนแล้ว
ค่ะ ตอนเขาไม่อยู่ก็แอบกินขนมถุงนะคะ
ไปหลังครัวมั้ย
อืม
ไปเออ
นี่อร่อยจริง
อร่อยมาก
อร่อยมากอันเนี้ยอร่อยสุดเลย
นี่ขอให้มากินนะ
คิดได้ไงวะ
เอาพูดจริงนะไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนแล้วมาอวยนะ มันอร่อยจริงๆถ้าของไม่อร่อยแล้วมาบอกอร่อยนี่ก็เสียไหมเสียคนนะ
เสียร้อน
เอ อ อร่อย
อืม
เลิศอ่ะ
มีความสุขมั้ย
ขอให้มาสั่งไอพิซซ่าหน้าไข่ดาวนี่นะจริงๆดีงาม
อร่อยมาก
เมนูต่อไปเป็นอะไรฮะ
แล้วก็ใส่พริกนี่ด้วย
สั่งแกะย่างมาแล้วก็บาร์บีคิววากิวใช่ป่ะครับ
เป็นอะไรนะ
แล้ว มีปีกไก่ทอดผมด้วยนะ
เออปีกไก่ทอด
อุ้ยปีกไก่ทอดอยู่หลังบ้าน
ปีกไก่ทอดร้านนี้อร่อยมาก
เอาไป
มีเพลงด้วยร้านนี้
นกปีกไก่ทอดนก
ได้
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
ฮะนี่บาร์บีคิวไงกี้ไปแป๊บเดียว
อะไร ทำไมมึงไม่ใช่กระทะโคเรียคิงวะ
เออกูเสียดายกูจริงๆกูใช้ยายอยู่ไหนแล้วเอาโคเรียคิงมาอวดหน่อยซินั่นไง
ไหนกระทะโคเรียคิงอยู่ไหนไหนโคเรียคิงไหน
ไหน
มึงเอากระทะไว้เลยใต้ โอ้โหไม่ใช่ละ
ไม่ใช่หรือเปล่า กูเสียดายกูไว้บ้าน จริงๆอ่ะต้องเอามาใช้ที่ร้านแต่ว่าพอดีเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เอามา
โอ้โหน้ำมันเยอะมากเลยเนาะ
น้ำมันอะไรอันนี้มึงอยากกินไม่เหรอน้ำมันอ่ะ
นานๆที
อันนี้แต่เนี่ยเป็นอันเดียวที่ทอดน้ำมันอย่างอื่นแต่ว่าเป็นน้ำมันที่ปลอดภัยแต่ตัวอื่นนะเราใช้น้ำมันมะกอกหมดเลยที่ร้านนะคะย่างเยอะอะไรก็น้ำมันมะกอกนี้ก็หมักก็น้ำมันมะกอกหมักแกะให้อยู่
อืม
อย่างงี้
ทำไมไม่น้องๆก็ทำอ่ะ
ก็นี่ไงฉันไปแป๊บเดียวเลยวากิวนี่ไม่ได้ดั่งใจเลยเดี๋ยวก่อนเซ่
โอ้นี่น่ากินว่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อื มอืม
นี่เป็นโรงเรียนฝึกทำอาหารอยู่
หญิงแซนเงียมบอกว่าเสียงพี่นกจำแม่นเลยค่ะ
ค่ะ
เสียงแป่นๆเนี่ย
เสียงแฟนเดี๋ยวล้างมือก่อนเจอกันข้างใน
นกกูหิวแล้ว
อาจารย์จ้าเพื่อน
กูมาดูมึงล้างมือ
เยี่ยนะดูกูล้างมือจะบ้าปะวะ
เดี๋ยว นี้มึงเหี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะอีเด้ยา
มึงควรฉีดโบท็อกซ์นิดนึงนะ
มึงอย่ามายุ่งกับกูอยู่หน้าเตามากละลายหมดแล้ว
สเต็กวากิวครับ สเต็กวากิวครับอยู่ไหนฮะ บาร์บีคิวครับ สเต็กบาร์บีคิวสเต็กบาร์บีคิวอุ้ยโทษโทษ โอ้
มาคือบาร์บีคิว
มาไม้เดียวเหรอ
เนี่ยมาสองไม้นี่
ทำไมไม้เดียววะ
เนี่ยโหมาสองไม้นี่แล้วกูมัวแต่มาเมาแป๊บเดียวแม่ว่าฮะ
นกกู ปวดหูปวดหูปวดหู
วากิวเป็นซกเล็กเลยแม่นึกว่าเนื้อเสือร้องไห้ โอ้ แป๊บเดียวเองอะไม่เลยโอเคป้าแต่ก็โอเคอยู่นะ
โอ้ โอเคมากอ่ะ
โอเค
เอามาแบ่งกันก่อน
มา กิน
โค้ชถามว่าร้านอยู่ไหนอธิบายยังไงดีสนามกอล์ฟ A1 ป่ะ
ไม่ใช่
ซอยสหการประมูลซอยสหการประมูลอ่ะ
โอสตา
อะ
โอ้ยหมอฉีดหน้ามาหรือเปล่าโอ้ยแหละ
ซอยสหการประมูล อีนกกำลังโฆษณาให้ร้านมึงอยู่พอก่อนซอยสหการประมูลนะคะคุณ
เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ
นี่คือออกตาใช่ไหมออกตาป่ะ
ออสตาค่ะ
สนามใจกอล์ฟอะครับ
ใช่ค่ะสนามไกลกอล์ฟออสตา
สถานทูตเขมรบ้างหรือลาว
ย่านแอมบาซี
สถานทูตอะไรครับ
คือข้างในเป็นสถานทูตลาว
เอมบ s ซีโรเอมบ s ซีโร
จริงๆแอมบาซีเนาะ
ใครจะกินมันตรงนี้
โอเต้โอ้ยแย่ง
สละ
มาตรงไหนอ่ะ
กันแล้ว
นี่ไม่ได้มีใคร
พี่ไง
นี่ไง
แย่งกันไม่กินนะ
เนี่ย
แย่งกันกิน
ป๊อก
สละสิ
มึงมาคาบมันเลย
วะ
อุ้ย
ป๊
งา
ช้อนได้ไหมจ๊ะ
อกธรรมดาคาบแต่กระดูกนะ
ได้เลย
อุ้ยหล่นเลยป๊อก
อุ้ยเสียดายมัน
ป๊อกเสียดายมันน่ะ
พี่ป๊อปเล่นอะไรอ่ะพี่โอไม่ใช่พี่ป๊อปวูดดี้เล่นอะไรอ่ะ
เป็นไง
อร่อยอ่ะซอสอร่อยมากเลย
โอ้ย ไอ้พูดเล่นเหรอ
สูตรลับคืออะไรอ่ะ
สุดลับคืออะไรอ่ะ
เปิดปิดกี่โมงคะจากอ๋องนภาพร
เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าค่ะครัวปิด
อร่อยคิว
4 ทุ่มค่ะ
ลองกันเหรอนะ
เอาเลย
ใส่กับพริกกะหรี่ปะ
พริกกะหรี่เซพริกกะหรี่นี่คือถ้าเกิดใครต้องการความแซ่บให้ใส่พริกกะหรี่ลงไป
อืม
นะ
เดี๋ยวมา
น่ากินมากเลยอ่ะ
แซ่บอีหลีกระดอกกระดี้เลยเพราะว่าใส่น้ำมันมะกอก extra virgin
นุ่มมากเลยอ่ะ
เอสตราเวอร์จินอ่ะแล้วเป็นกะหรี่ได้ไง
อ้าวมึงไม่มีช้อนตักเหรอหรือว่าไงเนี่ย
มี extra virgin แล้วก็ใส่พริกตำเองคั่วเอง
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
พริกกะเหรี่ยงมันพริกกะหรี่ของมัน
พริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
คือถ้ามาร้านนี้หาเรียกหาพริกกะหรี่เราไม่ได้เสิร์ฟทุกคนเราต้องรู้เสิร์ฟเฉพาะคนรู้ใจ
คนที่เป็นกะหรี่เหมือนกัน
เอาเมนูร้านมาหน่อยดิดูซิว่าราคาคนถามเรื่องราคา
เมนู ลาคีดี
ร้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากขูดรีดลูกค้าอย่างเดียว
มึงขอบใจนะ
บ้าโอเค
บ้า ลาคีดี
ไม่แพงไม่แพง
พูดเล่นพูดเล่น
ลาคีดี
โอเคมากไม่แพง
นี่ไงราคาหลักร้อยโอเคอยู่นะนี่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 
ได้ 200 ได้จานละ
นี่
นี่รีวิว
200
ไม่รวมทำให้กินเองอีกต่างหากนะ
ละ เรามาดู
ใช่ได้มาเจอ
หน้านี่
ราคา
เจ้าของร้านเขาด้วย
รูขุมขนกว้างนี่อยู่หน้า
อะไรนะอะไรนะ
บอกไม่รวมราคาทำให้กินเองนะเนี่ยรูขุมขนกว้างไม่ใช่เป็นหนังหน้าไม่ดีนะคะเพราะว่าอยากทำอาหารให้ลูกค้ากิน
แต่หมวดสปาเกตตี้อร่อยนะที่เนี่ย
นี่อย่าลืมปีกไก่ทอดน้องเอ็นนะคะคุณ
ไม่ลืมแล้วแกะทอดก็
ปีกไก่ทอดมาหรือยังครับปีกไก่ทอด
เอ็งเจิลมายังครับเอ็งเจิล
รอแป๊บนึงไปไกล
บอกเลยว่าปีกไก่ทอดที่นี่อร่อยจริง
อร่อยมาก
มา
มีสองที่ที่อร่อยคือ Greyhound กับที่นี่
ใช่
เพราะว่าที่นี่ก๊อปสูตรเกฮาวมาค่ะ
รักมาก
ก็ไม่มีอะไรมาก
เรียกว่างานก๊อปเกรดเอเสริม่เจิ้นเกรดเอ
ไม
มิลเลอร์มิลเลอร์
เหมือนกันเลยกระดูกมาชิ้นเดียวแบบไม่ต้อง
งานอะไรนะสืบสานงานมิลเลอร์
นกไปเอามาให้ทุกคนดูดีกว่า ว่างานก๊อปของไก่ทอดที่นี่เป็นไง
ฮะ ใช่ งานก๊อปเกรดเอเก๋อลังการสืบสานงานมิลเลอร์
สืบสานงานมิลเลอ ร์ นี่อะไรฮะ
อันเดิม
ได้มาอันเดิมค่ะ
วากิววากิววากิวบาร์บีคิว
เดี๋ยวงานประเภทเส้นมา
อุ้ยเนื้ออร่อยมาก
นุ่มเนาะ
เนื้ออร่อยมาก
ไหนลองรีวิวสิ
วายจริงเหรอยังไม่ได้กินเลย
นุ่มและหอมมาก แล้วคือบางคนแบบนี่นะอีพริกกะหรี่นี่มันดีมากจริงเลยอ่ะ
อืม
พี่กะหรี่ดีนะ
มากูกินบ้าง
ยังไม่ได้ใส่พริก
พริกกะหรี่ดีมาก
คารามารี่
กะหรี่เลยต้องใส่
ขอ
อ่ะ
ใช่ไหม
พริกกะหรี่หน่อยพริกกะหรี่
ไปแล้วอ่ะ คารามารี่ก็ลงไปแล้วใช่ปะ
ตั้งเลยพริกกะหรี่
ลงแล้ว
คารามา
นี่
ลงแล้วคารามารีอร่อย
รี่อร่อยจริง
เฮ้ยนี่กู
มาก
นี่เอาคาลามารีได้ไหมอ่ะ
ทำคารามารี่เพราะมือเลยอ้ายเพราะอยู่ดีๆไม่เคยชอบกินปลาหมึก
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
กูกินแล้ว
เลย
ยังไม่ได้กินเลย
แล้วกูไปไหนเดินทางทั่วโลกนะแล้วกูก็แบบพอกินเห็นคารามารี่กูนึกถึงมึงใช่ป่ะกูก็เลยสั่งแล้วกลายเป็นชอบไปเลย
อร่อยมาก
เมื่อก่อนไม่เคยชอบมาก่อนเลยงงตัวเองเหมือนกัน
แล้วกินกับอะไรเนี่ยเนื้อใช่ป่ะอยู่ไหนอะ
เนี่ยกินเลยนี่กินไม่ต้องกับอะไรเลยเนี่ยแหละ
ป๊อปจับ ก้านให้หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ แกะของก๊อปเกรดเอ
มาแล้วมาแล้ว
เก๋ อลังการสืบสานงานมิลเลอ
สืบสานงานมิลเลอ
ร์
ร์
มาแล้วเนี่ยอร่อยมากนี่ไง
ตั้งเลยตั้งเลย
ก๊อปมาเหมือนเกรฮาวดิกเลย
ไอ้
ไหนดูสิ
เหมือนเกรฮาวดิกเลย
เหมือนมากเลยอ่ะ
อืม
พี่สา
เกรฮาวชิดซ้ายเลย
พริกมึงถึงใจมากค่ะ
ถือว่าพี่แม่ พี่สดอ่ะ
สำลักพริกเลยค่ะ เผ็ดดีงาม
มันดีอ่ะในน้ำมันมะกอกอ่ะ
เออ
ไม่ได้เสิร์ฟทุกคนนะคะต้องรู้ว่าขอพริกกะหรี่หน่อยค่ะ
เสิร์ฟแต่กะหรี่เอ้ยไม่ใช่ ไม่กะหรี่
คือแต่เพื่อนกะหรี่นะคะ อุ้ยนี่ก็ชอบโชว์จริงเลยอ่ะ โชว์รูดไก่
เป็นทักษะความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษโชว์รูดไก่
สามารถแบบยัดเข้าไปแล้วให้มันออกเป็นกระดูกเลยป่ะ
สักพักติดนี่มาติดลิ้นไก่ออกมาไส้ออกมาด้วย
โดยไม่มีนิ้วอะ
เอาแล้วแล้วตายแล้วมีเปิดคิว
อุ้ยแล้วออกสื่อได้ป่าวะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ได้หรอมั้ง
บอกว่าอย่าเพิ่งให้แฟนมาให้แฟนออกไปข้างนอกก่อน
อ๋อเหรอ
เหมือนมีไพ่อะไร
คนนั้นเมื่อกี้มีแฟนเหรอแต่เราอยาก
ไม่ให้เข้าไปข้างนอกกัน
อ๋อโอเค
รีบไลฟ์อยู่
มีไพ่อะไรมีไพ่อะไร
อ๋อ
ฮะอ๋อนี่
อ่า ก็อยากกินเองบ้าง
เพราะมึงแท้ๆวันเนี้ยอีบอดอ ถ่ายงานเสร็จเร็วคุณผู้ชม
นี่
โชคดีมากดีใจมากเพื่อนมา
ของนี่ นี่นกขอกินหน่อย
อ่ะดึงเลยดึง
เนี่ยจะไปจิ้มซอส
ไม่มีเลยนี่ซอสเลย
นี่ ซอสเกาหลีนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
นี่แล้วกินร้านนี้ไม่ต้องหน่อยนะเพราะทุกอย่างน้ำมันมะกอกหมดเนี่ยเห็นน้ำมันเยิ้มๆทุกอย่างน้ำมันมะกอกหมดเลยยกเว้นทอดไก่อย่างเดียวถ้ากูใช้น้ำมันมะกอกทอดไก่ได้
นี่ เจ๋งเนาะ
กูก็เจ๊งคิสขาดอะเพลงขึ้นเลยเจ๊งเจ๊งเจ๊งคิสคานอะไรเงี้ย
อร่อยว่ะ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด